สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนในรายวิชาบูรณาการนะครับ สัปดาห์ที่สองนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ รายวิชาบูรณาการของเรานะครับ ก็จะมี หนึ่งนะครับ รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สอง การงานอาชีพนะครับ สาม ศิลปะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดกันเลยนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ จัดรูปแบบการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ ควบคุมตนเองเมื่อใช้ทักษะ การเคลื่อนไหวตามแบบที่กำหนดนะครับ สร้างสิ่งของเครื่องใช้ตามความสนใจอย่างปลอดภัย โดยกำหนดปัญหาหรือความต้องการ รวบรวมข้อมูล เลือกวิธีการออกแบบโดยถ่ายทอดความคิดเป็นภาพร่างสามมิติ ลงมือสร้างและประเมินผลนะครับ ระบุปัญหาในการจัดองค์ประกอบศิลป์ และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ของตนเอง และบอกวิธีการปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ครับ เรามาดูการเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์นะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับ การเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์นะครับ นักเรียนหมายถึงทักษะการเคลื่อนไหวที่ผู้ปฏิบัติมีการบังคับหรือควบคุมวัตถุโดยใช้อวัยวะที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะการใช้มือและเท้านะครับ จะเป็นทักษะพื้นฐานนะครับ ในการเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์นะครับ เช่น การกลิ้งลูกบอลไปข้างหน้านะครับ อุปกรณ์ก็คือฟุตบอลนะครับ ลูกบอล การเตะบอลไปข้างหน้านะครับ การโยนลูกบอลสองมือนะครับ และ โยนลูกบอลสลับมือนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการเคลื่อนไหว แบบประกอบอุปกรณ์นะครับ เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ การกลิ้งลูกบอลไปข้างหน้านะครับ การกลิ้งลูกบอลไปข้างหน้านะครับ ดู รูปภาพประกอบนะครับนักเรียน วิธีการปฏิบัติก็คือยืนถือลูกบอลนะครับ แล้วก้มตัวลงวางลูกบอลไว้ที่พื้นนะครับ จากนั้นนะครับกลิ้งลูกบอลไปข้างหน้า จนถึงจุดที่กำหนดนะครับ การกลิ้งบอลนะครับจะเป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับ เป็นทักษะพื้นฐานของกีฬา ต่างๆที่ใช้มือในการเล่น ฟุตบอลนะครับ หรือว่าใช้มือในการเล่นบอลนะครับ เช่นบาสเกตบอล วอลเลย์บอลนะครับ การเตะลูกบอลไปข้างหน้านะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ หรือว่าขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ยืนแยกเท้าห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับ นักเรียนเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับ เกิดความสมดุลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้เท้าที่ถนัดนะครับ เตะลูกบอลไปข้างหน้าจนถึงจุดที่กำหนดนะครับ อุปกรณ์ในการประกอบการเคลื่อนไหว การเตะบอลไปข้างหน้านะครับ ก็คือลูกฟุตบอลนะครับ เป็นทักษะพื้นฐานนะครับของกีฬานะครับ ที่ใช้เท้าในการเล่นฟุตบอลนะครับ ก็จะมีฟุตบอลนะครับ ฟุตซอลนะครับ เป็นต้นนะครับนักเรียน ต่อมานะครับ การโยนลูกบอลสองมือนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืนแยกเท้าห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับ เพื่อให้ร่างกายเกิดความสมดุล หลังจากนั้นนะครับ ถือลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างนะครับ แล้วโยนลูกบอลขึ้นข้างบน และรับด้วยมือทั้งสองข้างนะครับ ตามรูปภาพที่ประกอบเลยนะครับนักเรียน การโยนลูกบอลสองมือนะครับ จะเป็นทักษะพื้นฐานนะครับของกีฬาวอลเลย์นะครับ หรือว่าบาสเกตบอล หรือว่าแฮนด์บอลนะครับ ที่ใช้ลูกบอลนะครับ ในการประกอบการเคลื่อนไหวนะครับในรูปภาพประกอบนะครับ ก็จะเป็นการโยนบอลนะครับ หรือว่าการโยนจักกลิ้งนะครับ พื้นฐานนะครับ ก็จะโยนบอลเพียงหนึ่งลูกนะครับ เกิดความชำนาญแล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเพิ่มบอลนะครับ เพิ่มจำนวนบอลเข้าไปนะครับ การโยนบอลนะครับ ช่วยฝึกสมาธินะครับ และประสาทสัมผัสนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีสมาธินะครับ มากขึ้นนะครับต่อมานะครับ การประดิษฐ์อุปกรณ์การออกกำลังกายจากวัสดุเหลือใช้นะครับนักเรียน วัสดุเหลือใช้นะครับ หมายถึงวัสดุต่างๆที่เหลือใช้จากการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีมากมายหลายชนิดนะครับ แบ่งออกได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง วัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ เช่น กล่องยาสีฟันนะครับ กล่องสบู่ กล่องนมนะครับ กระดาษ หนังสือพิมพ์นะครับ รูปภาพ ปฏิทิน และขวดน้ำนะครับ สิ่งของเหล่านี้นะครับ ก็สามารถนะครับนำมาประดิษฐ์นะครับ อุปกรณ์การออกกำลังกายได้นะครับนักเรียน สองนะครับวัสดุเหลือใช้จากการทำเกษตรกรรมนะครับ สาม วัสดุเหลือใช้จากร้านค้านะครับหรือสถานประกอบการ นะครับ ในชุมชนนะครับเช่น ร้านค้าขายของชำนะครับวัสดุที่เหลือใช้ได้แก่ขวดแก้วขวดพลาสติกนะครับ กล่องกระดาษนะครับเป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างการประดิษฐ์อุปกรณ์การออกกำลังกายจากวัสดุเหลือใช้นะครับนักเรียน นักเรียนดูตามรูปเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ ในการออกกำลังกายนะครับคือขวดน้ำนะครับที่ใส่น้ำนะครับ นักเรียนนะครับสามารถนำขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นำกลับมาเติมน้ำนะครับเพื่อให้มีน้ำหนักนะครับ แล้วสามารถนำมาประกอบการออกกำลังกายได้หลายท่าเลยนะครับนักเรียน เพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับให้กล้ามเนื้อนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการประดิษฐ์ที่ง่ายนะครับหรือว่าการนำวัสดุเหลือใช้นะครับกลับมาใช้ใหม่นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ เชือกกระโดดจากวัสดุเหลือใช้นะครับ นักเรียนดูอุปกรณ์นะครับดูรูปภาพประกอบนะครับ เชือกกระโดดนะครับ ก็จะมีเชือกนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับขวดน้ำนะครับ จะมีอุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้นนะครับนักเรียนสามารถนำมากระโดดออกกำลังกายนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ ดัมเบลจากขวดน้ำอัดลมนะครับ นักเรียนสามารถใช้ขวดน้ำขนาดไหนก็ได้นะครับนักเรียนขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของแต่ละคนนะครับ ครับตามภาพนะครับก็จะมีขวดน้ำนะครับ มีเทปนะครับ เอาไว้พัน เพื่อให้ เกิดความแน่นหนานะครับ เติมทรายเข้าไปในขวดนะครับเพื่อให้มีน้ำหนักนะครับ เพื่อให้ขวดมีน้ำหนักนะครับ ทำให้เรานะครับใช้กล้ามเนื้อในการออกแรงมากขึ้นนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเราก็ จะมาทำการเรียนการสอนกันเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนหากเรียนคนไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามครูได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับนักเรียนสวัสดีครับ